ต้นกล้าเด็กหนุ่มวัยทำงาน เขานั้นมีอายุ 25 ปี เขาเป็นพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่ทำงานของเขาไม่ค่อยจะไกลจากตัวบ้านของต้นกล้าสักเท่าไหร่ เดินทางไปมาได้อย่างสะดวก ต้นกล้านั้นเป็นน้องคนสุดท้องที่มีรูปร่างหน้าตาดีพอสมควร ต้นกล้านั้นคบหาดูใจกับพลอยแฟนสาวของเขามาเกือบ 15 ปี ทั้งสองนั้นแต่งงานกันไปที่เรียบร้อยแล้ว พลอยและต้นกล้าทั้งสองนั้นก็รักกันเป็นอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะพวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน จึงทำให้ความรักที่มีต่อกันนั้นเหนียวแน่นกว่าคู่รักคนอื่นๆ พลอยครับ พรุ่งนี้ผมว่าจะกลับบ้านสักหน่อย พลอยจะกลับพร้อมผมไหม
ไม่น่าจะได้กลับด้วยนะ พอดีพลอยต้องทำงานส่งให้ทันตอนเย็น เดินทางปลอดภัยนะคะที่รัก
ขอบคุณนะครับพลอย ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะรีบกลับมานะ เมื่อต้นกล้าพูดจบ เขาก็ได้เดินไปเก็บข้าวของ จากนั้นก็ต่างคนต่างเข้านอนไป ในเช้าวันต่อมาพลอยตื่นขึ้นมาทำทุกอย่างตามปกติ เธอก็แอบเป็นห่วงอยู่เล็กน้อย แต่ถึงอย่างนั้นตัวของเธอก็ต้องรีบไปทำงาน
ป่านนี้ต้นกล้าจะเป็นยังไงบ้างนะ เดินทางถึงไหนแล้ว เป็นห่วงจังเลย รอบนี้เขาได้เดินทางไปคนเดียวซะด้วยสิ จะเหงาไหมนะ
พลอยพูดบ่นพึมพำก่อนที่เธอนั้นจะเดินทางไปทำงาน เมื่อต้นกล้าเดินทางมาถึงที่บ้าน เขาก็ได้เดินเข้ามาหาผู้เป็นพ่อ พ่อครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรหรอกลูก อย่าไปคิดมาก ทุกอย่างทุกคนตัดสินใจก็ดีแล้ว พ่อครับ นี่มันไม่จริงใช่ไหม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง เก็บของช่วยพ่อขึ้นรถก่อน ใช่แล้วพ่อและแม่ของต้นกล้าทั้งสองได้ตัดสินใจเลิกรากัน และที่พ่อได้โทรตามต้นกล้ามานั้น เขาจะได้เล่าเรื่องทั้งหมดเลยทีเดียว เมื่อทั้งสองขนของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองนั้นก็ได้เดินมาที่ห้องนั่งเล่น จากนั้นพ่อของต้นกล้าก็ได้พูดขึ้นมาว่า พ่อและแม่ตัดสินใจที่จะแยกกันในครั้งนี้ นั่นก็เป็นเพราะพ่อไม่ดีเองนั่นแหละ พ่อทำในสิ่งที่แม่ของลูกต้องการไม่ได้ พ่อหวังว่าเรื่องราวทุกอย่างให้มันจบลงที่ตรงนี้เถอะนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับพ่อ ต้นกล้าเอ่ยถามด้วยความสงสัย ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะค่อยๆเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับลูกชายได้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดมันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ2 เดือนก่อน ในวันนั้นมีเพื่อนของแม่ต้นกล้าได้มาชวนไปดูดวงกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน รูปร่างลักษณะ ภูมิฐานเธอคือใคร ต่างก็ไม่มีใครรับรู้ จากนั้นได้ไม่นาน เธอก็เริ่มเปลี่ยนไป จากคนที่เอาการเอางานกลับกลายเป็นคนเกลียดค้าน ไม่รู้จักทำมาหากิน แถมเอาแต่พร่ำเพลอหาแม่หมอที่ดูดวงคนนั้น บางครั้งก็ยืนเหม่อลอยอย่างกับคนไม่ค่อยมีสติ คนรอบตัวพูดอะไรเธอก็ไม่ฟัง ก็จะเกิดการทะเลาะกันทุกครั้ง ถ้าหากเอ่ยถึงแม่หมอคนนั้น เธอและสามี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พ่อและแม่ของต้นกล้า ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันหนักยิ่งขึ้น เพราะพ่อทนไม่ไหวกับการที่แม่ทำตัวแบบนี้ เงินเดือนที่พ่อได้มา เธอก็จะเอาไปมอบให้กับแม่หมอคนนั้น แถมงานบ้านก็ไม่เคยแตะ เอาแต่ขับรถไปหาผู้หญิงคนนั้นแทบจะทุกวัน ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แม่ของลูกไม่คิดจะปรับปรุงตัวเลยด้วยซ้ำแถมขอหย่ากับพ่ออีกต่างหาก ขอโทษนะต้นกล้า ที่พ่อทำหน้าที่ไม่ดีสักเท่าไหร พ่อครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของพ่อหรอกครับ เรื่องแบบนี้ผมไม่สามารถโทษใครได้ เพราะมันเป็นเรื่องของพ่อและแม่ ถ้าเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย ผมก็คงทำได้เพียงแค่เคารพทั้งสองครับ เมื่อต้นกล้าพูดจบ ทั้งสองก็ได้เดินขึ้นรถ แต่ในขณะเดียวกัน แม่ของต้นกล้าก็ได้เรียกเขาเข้าไปหา จากนั้นเธอก็ได้พูดบางอย่างให้กับเขาฟัง สิ่งที่ต้นกล้าได้ยินนั้น เขาก็ถึงกับต้องตกใจ เหมือนกับว่าเขานั้นได้รับรู้เรื่องที่ตกใจมากๆ แม่ของเขานั้นกลับมาทำท่าทีปกติ ไม่มีอาการเสียใจเลยแม้แต่น้อย ต้นกล้าก็ได้แต่สงสัยว่าแม่ของตนทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ เมื่อเขาได้ทำธุระทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านของเขา ใช่แล้วต้นกล้าและพลอยได้แยกออกมาอยู่ที่บ้านของพวกเขาเอง ส่วนพ่อและแม่ก็ได้พักอาศัยอยู่ด้วยกัน ทำไมกันนะ ทำไมเรื่องราวพวกนี้ มันเกิดขึ้นกับบ้านเราได้ยังไง อะไรที่ทำให้แม่เปลี่ยนไป แล้วอะไรคือจุดแตกหักของพวกเขาทั้งสอง ในขณะที่เขาพูดพึมพำจู่ๆต้นกล้าก็คิดอยากจะอาบน้ำขึ้นมาทันที ไม่นานพลอยก็ได้กลับมาถึงที่บ้าน
ต้นกล้า ทำไมวันนี้คุณถึงกลับเร็วจังเลยคะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ก็นิดหน่อยนะ คุณพ่อและคุณแม่ ทั้งสองเขาตัดสินใจที่จะแยกทางกันนะ
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้หรอก ทั้งสองรักกันมากขนาดนั้น ไม่มีทางที่จะเลิกกันได้
แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว จริงสิ แม่ฝากของมาให้ วางอยู่ในห้องนอนนะ เมื่อทั้งสองพูดคุยกันจบแล้ว พลอยก็ได้เดินเข้าห้องไป
ว้าว นี่มันกำไลนี่ สวยจังเลยแฮะ ลองใส่ดูดีกว่า
เมื่อเธอพูดจบก็ได้นำกำไลสวมเข้าที่แขนของเธอ จากนั้นเธอก็ชื่นชมไม่หยุด เนื่องจากว่ากำไลที่เธอใส่อยู่นี้เหมาะกับตัวของเธอเป็นอย่างมาก พลอยชื่นชมและหลงไหลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกับมัน
ว้าว ใส่แล้วดูดีมากเลยแฮะ มันช่างสวยงามอะไรแบบนี้กันล่ะเนี่ย
เมื่อเธอพูดจบ จากนั้นก็ได้เตรียมตัวเข้านอน หลายวันผ่านไปต้นกล้าก็ได้รับข่าวร้าย ฮัลโหลครับป้า มีอะไรหรือเปล่าครับ ฮะ อะไรนะครับ แม่เสียแล้วเหรอครับ เป็นไปไม่ได้ ผมเพิ่งเจอแม่อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไป เมื่อเขาพูดจบ ต้นกล้าก็ได้โทรหาพ่อในทันที แต่ทว่าพ่อของเขานั้นก็ตกใจไม่แพ้กัน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ หลังจากที่ต้นกล้าได้รับข่าวการเสียชีวิตของแม่เขาแล้ว ต้นกล้าก็ได้พาพลอยมุ่งมาที่บ้าน และเมื่อมาถึงตัวของพลอยก็ได้มาเก็บกวาดที่ห้องนอนของแม่ต้นกล้า ในระหว่างที่กำลังทำความสะอาดอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงดัง คลืด คลืด เสียงดังราวกับว่ามีใครบางคนกำลังลากอะไรสักอย่าง ไม่นานก็ได้มีเสียงดังปัง เหมือนกับมีอะไรหล่น พลอยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่มางานทำเสียงดัง เธอเลยไม่คิดอะไรมาก เมื่อพลอยทำอะไรเสร็จเรียบร้อย เธอก็ได้เดินลงมาหาต้นกล้าแฟนหนุ่มของเธอ
ต้นกล้าคะ คุณป้าว่ายังไงบ้าง
ก็หลังจากที่ผมออกจากบ้านไป แม่ก็ไปอยู่กับเขา ผู้หญิงคนนั้น แต่ทว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้แต่น้อย แม่ก็ยังสบายดีเหมือนเดิม แต่ก่อนวันที่เสียชีวิต แกรู้สึกแน่นหน้าอก และพยายามจะคว้าเอาโทรศัพท์ แต่ก็สิ้นใจก่อน เพราะสภาพที่มีคนมาเจอ ก็คือเก้าอี้ล้ม และมืออีกนิดเดียวก็จะถึงโทรศัพท์อยู่แล้ว นั่นแหละ สุดท้ายก็ ไม่ทัน ต้นกล้าได้เล่าเรื่องที่เขานั้นได้ยินมาให้กับแฟนสาวของเขาได้ฟัง จากนั้นต้นกล้าก็ได้ขอตัวมาอยู่คนเดียว มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ทางโรงพยาบาลก็ได้แจ้งมาว่าคุณแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และลามกัดกินไปทั่วกระดูก นี่มันจะแปลกเกินไปไหมนะ หรือว่าแม่น่าจะป่วยมานานแล้ว แล้วก็ปิดบังเราไว้ ต้นกล้าจำได้เพียงแค่คิดไปมา สุดท้ายตัวของเขาก็ไม่ได้คำตอบอะไร จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ได้เลย หลังจากที่จัดงานศพของแม่ต้นกล้า พลอยและต้นกล้าก็ได้กลับมาที่บ้าน นี่พลอย ผมว่าจะไปคุยกับพ่อสักหน่อย ยังไงก็รอผมอยู่ในบ้านก่อนนะ
ได้สิคะ เดี๋ยวพลอยอาบน้ำเสร็จจะมาทำกับข้าวไว้รอนะคะ
ขอบคุณมากนะพลอย ที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ผมไม่รู้ว่าผมจะตอบแทนยังไง
ไม่เป็นไรค่ะต้นกล้า เราแต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันแล้วนะ อย่าไปคิดมาก เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง
เมื่อต้นกล้าได้ยินดังนั้นเขาก็ยิ้มให้กับพลอยจากนั้นก็ได้ออกไปคุยโทรศัพท์ด้านนอกและในระหว่างที่พลอยกำลังอาบน้ำอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคนกำลังเดินอยู่ในห้องนอนของเธอ
เอ๊ะนี่ต้นกล้าคุยเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย ช่างเถอะ รีบอาบน้ำก่อนดีกว่า
เมื่อพลอยพูดจบเธอก็ได้อาบน้ำเนื่องจากว่าตัวของเธออาบน้ำมาตั้งแต่บ้านต้นกล้าแล้วแต่พอนั่งรถยนต์หลายกิโลนั้นก็ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายตัวขึ้นมา เมื่อเธอออกมาจากห้องน้ำพลอยก็ได้ยินแฟนของตนนั้นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้านนอกแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนื่องจากว่าต้นกล้าอาจจะเข้ามาหยิบของแล้วก็ออกไปก็เป็นได้เธอจึงรีบไปที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อที่จะได้รีบแต่งตัวเพื่อไปทำอาหารรอต้นกล้า เมื่อพลอยมาถึงที่ห้องครัวเธอก็ได้เริ่มลงมือทำอาหารและทำในสิ่งที่ต้นกล้านั้นชอบแต่ทว่าตัวของเธอเองในตอนนี้ไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองดูเธอจากที่ไหนสักแห่งในบ้านหลังนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเธอนั้นเหนื่อยล้าจากการช่วยงานและที่สำคัญอาจจะเดินทางมาเหนื่อยๆจึงทำให้เธอนั้นไม่รู้สึกตัว หลังจากผ่านงานศพของคุณแม่ต้นกล้าไปต้นกล้าจู่ๆก็รู้สึกไม่สบายและล้มป่วยในที่สุดและก่อนที่ต้นกล้าเขาจะล้มป่วยลงนั้นเขามักจะมีอาการแปลกๆเช่นเจ็บท้องจากเริ่มเจ็บเหมือนกับโรคกระเพาะอาหารก็ได้ลามมาถึงการเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พลอยที่คอยดูแลต้นกล้ามาโดยตลอดเธอก็ได้เริ่มเอะใจแต่ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตลงตอนนี้เหลือเพียงแค่พลอยคนเดียวในบ้าน แรกๆเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันช่างบังเอิญเหมือนกันไปหมดในขณะที่พลอยกำลังเดินอยู่ในห้องนั่งเล่นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องครัวจากนั้นเธอก็ได้เดินตามเข้าไปดู เมื่อมาถึงที่ห้องครัวพลอยก็ไม่พบกับอะไรทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่ว่าคราวนี้เธอเริ่มคิดกังวลใจเนื่องจากว่าเสียงพวกนี้เธอนั้นได้ยินมาสักพักแล้วพลอยจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังที่บ้านเพื่อสอบถามพ่อและแม่ของตน และเมื่อเธอคิดได้ดังนั้นจึงรีบเดินมุ่งหน้าไปยังที่รถของเธอ เมื่อมาถึงผู้เป็นแม่ก็ได้ยืนรอลูกสาวที่ห้องนั่งเล่น
แม่คะ แม่คะช่วยหนูด้วย
ลูกพลอยเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกถึงมีสีหน้าเป็นแบบนี้ล่ะ จากนั้นพลอยก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับแม่ของเธอได้ฟังเนื่องจากว่าแม่ของเธอนั้นเดิมทีก็เป็นหมอธรรมอยู่แล้ว เรื่องนี้มันแปลกแปลกจริงๆมันต้องมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ต้นตอของสาเหตุเหล่านี้แน่นอน แม่ของพลอยเธอก็รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างก่อนที่จะถามลูกสาวต่อว่า ลูกได้นำสิ่งของที่ทางครอบครัวเขามอบให้ก่อนแยกทางกันไหม เมื่อพลอยได้ยินดังนั้นเธอก็ได้ตอบตามที่เธอนั้นได้รู้ จากนั้นพลอยก็ได้พาแม่มาที่บ้านของเธอ
พลอยทำไมบ้านถึงเละเทะแบบนี้ล่ะลูกนี่ปกติลูกอยู่บ้านแบบนี้หรอกเหรอ
เปล่านะคะแม่ หนูเก็บของทำความสะอาดเมื่อตอนกลางวันนี้เอง โจรขึ้นบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวหนูจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ในขณะที่พลอยกำลังจะโทรแจ้งตำรวจจู่ๆก็ได้มีเสียงดังมาจากห้องครัวอีกครั้งทั้งสองจึงได้เดินเข้าไปดู แต่ทว่าก็กลับไม่พบอะไรอยู่ข้างในนี้
แปลกแปลกจริงๆนี่มันจะแปลกเกินไปแล้วแรงอาฆาตที่รุนแรงขนาดนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอแถมยังมีวิชาอาคมแกร่งกล้า ลูกพลอยลูกไปทำอะไรมาจะไกลกันแน่
แม่นั้นได้บ่นพึมพำขึ้นมาเนื่องจากว่าสิ่งที่เธอรับรู้นั้นต้องไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอน ในขณะที่กำลังเดินสำรวจอยู่ก็ได้มีเสียงดังโครมมาจากด้านบน
นั่นเสียงอะไรพลอยเดินตามหลังแม่มาดีๆนะลูกที่นี่น่าจะมีอะไรบางอย่างกำลังจะเล่นงานเราอยู่
ทั้งสองจึงเดินเข้ามาในห้องนอนพลอยได้โอกาสพอดีในการไปเอากำไลวงนั้นมาให้แก่แม่ของตนเธอเดินไปหยิบมันออกมาจากใต้หมอนเนื่องจากว่าแม่ของสามีมอบให้และเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในตอนนี้
นี่มันกำไลวงนี้คุ้นๆมันเคยเห็นที่ไหนสักที
ในขณะที่แม่ของพลอยกำลังนึกอยู่นั้นเธอก็ได้บังเอิญเจอกับอักษรที่สลักอยู่ในกำไลคราวนี้เธอถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นก็ได้หยิบมันใส่ถุงผ้าสีแดงจนทำให้พลอยที่ยืนอยู่ด้วยนั้นก็ตกใจ
พลอยกำไลนี้มาจากที่ไหนลูกรู้ไหม
กำไลนี่ต้นกล้านำมาจากแม่ค่ะ จริงสิ ต้นกล้าพูดว่าแม่ของเขาได้มาจากแม่หมออะไรสักอย่าง อยากให้เอามาให้ลูกสะใภ้อะไรประมาณนี้ค่ะแม่ อ้อและที่สำคัญก่อนออกจากบ้านมา แม่เขาได้บอกว่า ตั้งแต่หย่ากับพ่อเสร็จ เขาก็ได้โอนทุกอย่างให้แก่แม่หมอคนนั้นเลย
ทุกอย่างที่แม่คิดน่าจะใช่แล้วแหละ พลอยลูกขายบ้านหลังนี้ซะแล้วไปอยู่ที่บ้านแม่ก่อนพวกเราตกหลุมพรางแม่หมอคนนั้นแล้ว กำไลวงนี้เดิมทีมันเป็นกำไลต้องสาปเล่นนี่ยังลงอาคมตายโหงไว้อีกด้วย
เมื่อแม่ของพลอยพูดจบเธอก็ได้ขอให้ลูกพาไปที่วัดร้างแห่งหนึ่งจากนั้นก็ได้เริ่มทำพิธีสะกดวิญญาณและฝังกำไลวงนี้ในทันที ในระหว่างที่แม่ของพลอยกำลังสวดทำพิธีอยู่นั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งลมพัดทั้งพายุฝนฟ้าคะนองได้ร้องเสียงดังลั่นฟ้าราวกับว่าเป็นการข่มขู่ให้หยุดการกระทำ
พลอยอย่าห่างจากแม่ไปไหนนะลูกอยู่ใกล้ๆแม่เอาไว้
ในระหว่างนั้นพลอยก็ได้ยืนอยู่ข้างๆแม่ของตน กำไลวงนั้นได้ลอยขึ้นมาพร้อมกับวิญญาณตนหนึ่งเธอยืนจ้องมองมาทางพวกเขาทั้งสองจนกระทั่งแม่ของพลอยได้เอ่ยถามออกไปว่า
นี่เจ้าต้องการอะไรใครเป็นคนสั่งเจ้ามา
วิญญาณตนนั้นก็ไม่ยอมตอบอะไร
ถ้าหากเจ้ายอมบอกข้า ข้าจะปลดปล่อยเจ้าไปให้เป็นอิสระ
ในขณะที่วิญญาณตนนั้นกำลังจะพูดจู่ๆก็ได้หายไป
พลอยเอ้ยพลอยแม่จะฝังกำไลไว้ที่แห่งนี้เดิมทีที่นี่คือบ้านของมัน
เมื่อแม่พูดจบเธอก็ได้พาพลอยมาเจอกับหลุมศพที่หนึ่งในนั้นเป็นหญิงสาวที่แต่งตัวราวกับว่าเป็นคุณหญิงในสมัยโบราณที่แขนของเธอนั้นมีรอยลักษณะคล้ายกับมีกำไลแต่ทว่ากำไลวงนั้นที่ควรจะอยู่ก็กลับหายไป
ใช่แล้วละเดิมทีกำไลวงนี้เป็นของคุณหญิงท่านนี้ มอบคืนแก่เธอซะเถอะจากนั้นเรากลับบ้านกันก่อนต่อจากนี้เราค่อยหาทางแก้ไขกันดีกว่า
เสียงแม่ของพลอยพูดด้วยความอึดอัดขณะที่กำลังจะเดินทางกลับจู่ๆก็ได้มีโทรศัพท์ดังขึ้นปลายสายได้แจ้งข่าวมาว่าพ่อของต้นกล้าก็ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายจากนั้นเธอก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก พลอยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เธอจึงวางสายโทรศัพท์และมุ่งหน้าที่จะกลับบ้าน แต่ในขณะเดียวกันระหว่างทางก็ได้เกิดพายุโหมกระหน่ำขึ้นมาทำให้ต้นไม้ใบหญ้าปลิดปลิวตามสายลมราวกับว่ามันถูกใครบางคนควบคุมพวกมันมาให้ปิดทางเข้าออกจากที่ตรงนั้นรถของพลอยก็ได้เสียหลักลงข้างทางทำให้พลอยและแม่นั้นเสียชีวิตคาที่ ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องไม้ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยและสำหรับใครที่อยากส่งภาพแฟนอาร์ตให้กับทางเราก็สามารถส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage DN Story นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ